เปิดฉาก Motor Show 2025 BYD ขนทัพรถยนต์หั่นค่าตัวทุกโมเดล เรียกได้ว่าสร้างเสียงฮือฮาได้ไม่น้อย โดยลดราคาตั้งแต่หลักหมื่นบาท สูงสุดเกือบ 400,000 บาทเลยนะครับ ราคาถูกลงเอาใจลูกค้าใหม่เต็มที่ BYD บอกว่าข้อเสนอดังกล่าว คือดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา โดยแต่ละรุ่นจะมีค่าตัวลดลงดังนี้ เราไปเริ่มจาก byd Dolphin ในตัวเริ่มต้น Standard ราคาเดิม 569,900 บาท ส่วนลด 70,000 บาท เหลือเพียง 499,900 บาท ส่วนตัวท็อปราคา 79,900 บาท มีส่วนลดสูงสุด 110,000 บาท เหลือเพียง 599,900 บาทเท่านั้น ต่อมาจะเป็น byd atto 3 ลดราคา 2 รุ่นย่อยนะครับ คือรุ่นพรีเมียม จากราคา 799,900 บาท ลดทันที 100,000 บาท เหลือ 699,900 บาท และตัวท็อป 899,900 บาท เหลือเพียง 799,900 บาท ซึ่งมีส่วนลด 100,000 บาทนั่นเอง โมเดลถัดมาจะเป็น Sealion 6 DM-i Plug-in Hybrid ในรุ่น Dynamic ที่มีราคา 999,900 บาท เหลือเพียง 899,900 บาท หรือมีส่วนลด 100,000 บาท และรุ่นพรีเมียม 199,900 บาท เหลือเพียง 999,900 บาท มีส่วนลด 100,000 บาทเช่นกัน ทางด้าน byd Sealion 7 ในรุ่นพรีเมียมที่มีราคา 1,299,900 บาท เหลือเพียง 1,149,900 บาท ซึ่งมีส่วนลด 100,000 บาท และตัวท็อป Performance ราคา 1,399,900 บาท มีส่วนลดมากถึง 150,000 บาท เหลือเพียง 1,249,900 บาท โมเดลที่มีการหั่นค่าตัวมากที่สุดคือ byd Seal เริ่มจากรุ่น Dynamic 1,325,000 บาท มีส่วนลดมากถึง 325,100 บาท เหลือเพียง 999,900 บาทเท่านั้น พรีเมียมราคา 1,449,000 บาท ส่วนลด 349,100 บาท เหลือ 199,900 บาท และ Performance จากราคา 1,599,000 บาท มีส่วนลดมากถึง 399,100 บาท หรือเกือบ 400,000 บาทเลยนะครับ เหลือเพียง 1,199,900 บาท สุดท้ายกับ BYD M6 รุ่น Dynamic 829,900 บาท เหลือเพียง 799,900 บาท และตัวท็อป 929,900 บาท เหลือเพียง 899,900 บาท หรือมีส่วนลด 30,000 บาททุกรุ่นนั่นเอง โดยราคาพร้อมส่วนลดดังกล่าว มีถึงวันที่ 6 เมษายนปีนี้นะครับ ท่านใดสนใจหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เจอกันได้ที่งาน Motor Show นะครับ หรือโชว์รูม BYD ใกล้บ้าน และทุกคนสามารถคอมเมนต์แสดงความเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับ